ยวเลย
นึกถึงกบตัวหนึ่งที่ตาดีมีวิสัยทัศน์กระโดดจงลองร้องอัพอัพอัพตอนนี้อบ
<laughs>
เอ้าทำไมมันร้องทีเดียววะเดี๋ยวอีกครั้งที่ อบ เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อก่อนมึงเป็นเขียดแก๊บแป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 ๊บโอ้โห ฟ้าร้องเขียดร้องดังกว่า
เออผมจะถามเลยไอ้พวกนี้มันรู้ได้ไงว่าฝนจะตกมันร้องก่อนด้วยนะมันรู้ด้วยนะ มันจะ เออ
อ่ะง่ายๆเลยที่นี่ป่าเห็ดไหม
ผมว่า <laughs>
ทำไมชาวบ้านแถวนี้เขารู้ว่ามีเห็ดออก
ไม่รู้
แปลว่าเขาเคยเก็บเห็ดที่นี่
เขาเคยที่
เห็ดนี่ไม่ได้หมายถึงเดินไปแล้วจะเจอนะเธอต้องจำให้มันได้ว่ามันเคยออกที่นี่เธอต้องหมายมันไว้จริงไหม
เออ ต้องจำให้มันได้ อืม อืม
จริงหรือเปล่าว่ากบตัวนั้นกว่ามันจะรู้ว่าจะมีฝนตกมันต้องผ่านฤดูฝนมากี่ครั้งแล้ว
อืม
จริงหรือเปล่า
อืม
ฉันก็อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าไอ้48 ปีนี่มันไม่มีวิชาแบบเจ๋งๆเลยเหรอวะ
<laughs>
แบบรู้ชำนาญการ
อืม
ในพาเดินป่าแค่3 ครั้งรู้ได้หมดเลยทางนี้ขึ้นลงฟ้าหรือเขารู้หมดเลย ชาวประมงลงเรือสามารถรู้ว่าจะมีพายุตอนไหนได้
พายุตอนไหนลมทางนะ
รู้ว่ามีปลาอยู่ตรงไหนปลาอะไรยังรู้เลย
ตรง อืม
เหล่านี้เรียกว่าประสบการณ์หรือเปล่า
ประสบการณ์
มันซื้อด้วยเงินได้ไหม
ไม่ได้ต้องออกไปหาไปต้องไป
แต่มันต้องใช้เวลาเรียนรู้
ต้องใช้เวลา
แต่มีคนจำนวนมากใช้เวลาผ่านไปไม่จำอะไรสักอย่างถามอีกทีก็ยังไม่รู้อะไรจริงไหม
อืม
แปลว่าเขาใช้เวลาเฉยๆ
ว่าไปก็อยู่รอวัน เข้าป่าแบบนี้แหละ
เอาละ
จะเดินหรือจะโดนหาม
ประเด็นคืออะไร
<laughs>
วันนี้ที่ไลฟ์ให้ฟังและก็บันทึกเทปไว้จะเอาวิดีโอนี้จะเอาเก็บไปให้เอาให้นอนฟังนะ รู้ไหมว่าไลฟ์นี้ชื่อหัวข้อไลฟ์ว่าความเหมือนที่แตกต่าง ชื่อไลฟ์ไหม ความเหมือนที่แตกต่าง อะไรกับอะไรเหมือนกันแล้วอะไรกับอะไรแตกต่างกันทำไมมันเหมือนแล้วมันยังแตกต่าง คนเหมือนกันไหม
เหมือน
แล้วมันแตกต่างกันยังไง
<laughs>
คนเหมือนกัน ภาพลักษณะของคนเหมือนกันเป็นมนุษย์เหมือนกันความคิดและนิสัยใจคอแตกต่างไหม
แตกต่าง
เป็นความเหมือนที่แตกต่างได้ไหม
ได้
วันนี้เราอยู่ที่นี่เวลานี้วันนี้นะอากาศดีไหม
ดี
ปลอดโปร่งมีลมสบายแสงแดดพอดีพอดีไม่ร้อนเกินไป
พอดีใช่พอดี
แต่ถ้าเกิดบ่ายนี้ฝนตกล่ะ
ก็ไม่ดีแล้วล่ะ
มันยังเป็นที่เก่าอยู่ใช่ไหม
ก็ยังเป็นที่เก่าอีก
แต่ฝนมันตกนะ
อ่า
เอ้าสิ มันเหมือนใช่ไหมแต่มันแตกต่าง
แต่มัน
อะไรที่แตกต่าง
ก็มันไม่ใช่เนี่ยมันเป็น
บรรยากาศและการเวลา
บรรยากาศ อืม
จริงหรือเปล่าว่าเราก็คนคนเดิมแต่ตอนนี้อายุ48 ปี
อืม
แล้วเมื่อ10 ปีที่แล้วเราก็คนคนเดิมอายุ 38 ปี
เราคนเดิม 38 ปี
เมื่อ20 ปีที่แล้วเราก็คนคนเดิมแต่อายุ28 ปีคนคนเดิมถ้ายังไม่ตายก็ยังเป็นคนคนเดิมแต่อายุเพิ่มขึ้น เป็นความเหมือนที่แตกต่างได้ไหม
ได้
เราจะใช้เวลาที่ผ่านมาเพื่อเป็นวิชาความรู้ให้เราศึกษาได้ไหม โดยที่ไม่ต้องให้ใครมาบอกเรา ถ้าเราจะเรียน ชีวิตคือการต่อสู้ ศัตรูคือยากำลังความผิดหวังเป็นครูสอน ไอ้สามอย่างนี้แกว่าจริงไหมหนู
จริง
ชีวิตคือการต่อสู้ถ้ามึงไม่สู้มึงตายนะเว้ย
ไม่ใช่มึงตายแน่งานนี้อืม
ศัตรูคือยากำลังจริงหรือเปล่า
ใช่
เพราะถ้าไม่มีศัตรูไม่มีคนเจ็บไม่มีคนว่าไม่มีคนตั้งใจทำร้ายเราเราจะไม่เตรียมการ แล้วไปถามคนที่เขาตั้งใจเดินทางที่เขามีอธิบายเขาได้มีข้อแม้อะไรไหมคนเดินทาง
ไม่มี
นั่นสิเหตุผลของคนเดินทางกับเหตุผลของคนที่ไม่คิดจะไปไหนเนี่ย จริงไหม ไม้ที่ยืนอยู่ให้เราเห็นเป็นไม้ที่เป็นไม้ที่มีแก่น
โอ้ถ้าไม้มีแก่นใช่ใช่ใช่
จริงไหม
ใช่ใช่
มันไม่ใช่ไม้มีแต่เนื้อ
อืมมันจะโตช้าเอ้ยมันไม่ได้โตช้าเออมันโตช้าแต่มันแข็งแกร่ง
มันจะโตช้าจริงไหม ถูก มนุษย์เนี่ย ถ้ามีแต่ชีวิตเหรอเฮ้ย และจิตใจที่ไม่เข้มแข็งมันก็เป็นไม้ที่ไม่มีแก่น มันโตเร็วเหมือนผัก
อ่าใช่โตเร็ว
เป็นอาหารวัวและควาย
อืม
มึงเคยเห็นควายมาเดินกัดกินต้นคูนไหม ต้นคูนเต้นแม่งเลยต้นคูนต้นเต็งไหมล่ะ เห็นไหม ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็น
ใช่ถ้าแกเป็นไม้ที่เนื้ออ่อน แกจะเป็นอาหารของวัว อาหารอะไรก็ไม่รู้และก็จะเกิดง่ายตายเร็ว
เกิดใช่เกิดง่ายตายเร็ว
ฉันถามแกก่อนหน้าที่ฉันจะไลฟ์มาเลยว่าทำไมคนสมัยนี้ถึงตายเร็วจริงไหม
<laughs>
คำตอบคือ พวกเขาใช้ชีวิตแบบไม่มีแก่นสาร
ไม่มีแก่นสารอืม
เขาใช้ชีวิตไปตามอารมณ์
ตามอารมณ์
ตอนเช้าชอบอย่างนี้ก็พูดอย่างนี้ตอนบ่ายมาไม่ชอบก็พูดเรื่องไม่ดีซะจนไม่เหลืออะไรดีๆไว้ให้คิดเลย ใช่ถ้าเป็นคนอื่นคุณพูดอย่างนั้นได้คุณสาดเสียเทเสียได้กับคำพูดนั้นแต่ถ้าเกิดคนที่คุณกำลังพูดถึงคือผัวเมียคุณล่ะ ผัวของคุณเมียของคุณลูกของคุณล่ะ แกจำไอ้เด็กคนหนึ่งได้ไหมอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก ตอนนั้นปี 2539 อยู่ที่อำเภอยางตลาด มันขับรถวิ่งไปชนรถหกล้อตั้งใจขี่ชนเลย ทำไม
จำได้
จำได้ใช่ไหมเพราะแม่บอกว่าให้ไป
อืม
ถูกไหม
อืม
แล้วแม่เสียใจไหมลูกตาย เสียใจ เอาคืนได้ไหมคำพูดนั้น พูดด้วยอารมณ์ไปแล้วก็ไปแล้วจริงไหมแล้วมันก็ไปจริงๆแล้วไม่กลับมาอีกเลย คำว่าพูดพล่อยๆนี่สมควรมีไหมสำหรับคนที่มีสติปัญญาเพื่อสร้างชีวิต กินสมอยากปากสมเครียดมึงเสียใจหอดมือตายจริงหรือเปล่า มีปากได้แต่เป็นปากที่ให้สำเนียงที่มันใช้ประโยชน์ ไม่ใช่สร้างโทษให้กับตัวเองอย่างนี้ ฉะนั้นการใช้ปากสำคัญหรือยัง
ลูกชายคนเดียวซ้ำ
ถูกต้อง
ลูกชายเดียวด้วยโอ้โห เสียใจจนฮอดมื้อตายเลย
และก็ไม่สามารถจะให้ อภัยตัวเองได้เลย
อภัยได้อีก
แค่คำพูดแค่นั้น
แค่นั้น
มันแค่นั้นจริงเหรอ48 ปีกับการอยู่บนโลกใบนี้เรียนรู้ร้อนหนาวสุขทุกบรรยากาศทุกมาบรรยากาศ48 ปีเต็มๆคิดว่าเหมาะที่จะเป็นคนที่มีสมองดีๆวางแผนได้ เก่งกาจก่อนตายไหม เฮ้ยกูจะเจ๋งกูจะเป็นแบบนี้เว้ย48 ปีกูมั่นใจกูจะหล่อหลอมเว้ย จริงหรือเปล่า ฝรั่งใช้เวลา40 ปีอายุเข้าหลัก40ปั๊บทำงาน2 ปีรวยเลย จริงหรือเปล่าว่ามีคนจำนวนมากชีวิตพลั้งพลาดมาตลอดแต่ไม่ตาย แล้วเพราะเขาไม่ตายเขาก็เลยเอาความพลั้งพลาดของเขามาสร้างหล่อหลอมชีวิตใหม่ของเขาแล้วก็รวยขึ้นมา ในเวลาแค่ข้ามปีข้ามวันข้ามคืน เขาเรียกอย่างหนึ่งว่าจุดหลอมรวม วันนี้ถ้าเราค้นหา center หรือจุดหลอมรวมเราไม่ได้ เราก็ยังลอยไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดเราตกผลึกจุดหลอมรวมเราได้ เราค้นหาตัวเองเจอฉันคืออย่างนี้ แปลว่าความเป็นฉันเป็นอย่างนี้มันเป็นจุดหลอมรวมจริงไหม
อืม
ความเป็นตัวตนของตัวเองจริงไหม มันก็เพียงพอแล้วนี่ สำหรับการเริ่มต้นชีวิต เอาละ อยากจะถามไหมว่าเป็นพระกับเป็นโยมนี่ปฏิบัติธรรมต่างกันยังไง อยากจะถามไหมถ้าไม่จะไม่พูดเรื่องนี้